จะมีทั้งหมดสองตัวนะครับ อยู่ในช่องนี้นะครับ
เอากีตาร์ test หน่อย
โอเค test นะครับ test test
ยาก
test โอเคนะครับ
นี่ปุ่มไมค์ใช่ป่ะ
ใช่แล้วครับ
เอ๊ะ
อืม
ต่อไปคือส่วนของ
ตรงนี้อะไรน้อง
นี่คือปรับนะครับความดังของเสียงไมค์นะครับ
ไมค์
ปรับได้สองส่วนคือส่วนข้างล่างนี้ด้วยคือตู้แอม
อืม
ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ปรับข้างล่างได้ไหม
ได้นี่คือตู้แอมควบคุมทั้งหมดในเครื่องนะครับปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ
ยากมากเลย
มุมข้างขวาข้างในนะครับปุ่มเปิด
ใช่
อืม
กดปึ๊ก
มีช่างเทคนิคอย่างพก
มัน
จะขึ้นนะครับ
ไปด้วยอ่ะไม่ไหว
มันต้องมีช่างเทคนิคนะ
แล้วเรา test ไมค์จะมีนะครับ เป็นขึ้นตรงนี้อยู่นะครับเช่น test test นะครับ
หม่อมไม่ต้องกลัวหม่อมไปกับจันจาจันจาเป็น
สัญญาณจะขึ้นอยู่นะครับ ซึ่งสองตัวนี้คือนะครับเวลาเปิดเครื่องเล่นซีดีนะครับ
มันยากมันยาก
เดี๋ยวจันจาไปไปกับ
เรากดพร้อมกันสองตัวเลยนะครับ ขึ้นลงพร้อมกัน
อืม
ตรงนี้นะครับ ส่วนของตัวไม้
เสียงก็เสียง
นะครับ ไม้เราใช้ตัวนี้สองตัวนี้นะครับ
มันเหมือนกับปรับ
โอเค
volume ใช่ไหม มันมี
ใช่แล้ว
มันมีเขียนอยู่ไหม
เดี๋ยวเขาติดให้ก็เครื่องเล่นซีดีอยู่ในนี้นะครับ
<laughs>
เครื่องเล่นซีดีจะอยู่ในช่องนี้
อ๋อมีเครื่องเล่นด้วย
เปิดตามปกติเลยเดี๋ยวนี้เราเปิดตาก่อนนะครับ
เปิดเดส
แล้วแผ่นซีดีไอ้เจ้ากวางอยู่ไหน อยู่ในนี้อยู่
อ๋อนั่นไง
อยู่ไหน
รถไม่ติดก็ขึ้นบนนี้ได้ใช่ไหม
นั่นน่ะสมุดพับอยู่
นั่นนั่นอยู่ตรงนั้น
แม่สมุดพับอยู่
ของกดไลค์
กดไลค์ไง
อ๋อ
เอาไหนลองลอง
โครงการที่จัดหาหน้าที่
ปากกากดไลค์มา
อ๋อดับไปแล้ว
คิดว่าสิบด้าม
ปากกากดไลค์เลยเหรอ
เป็นอย่างนี้เลย
ใส่เปิดตามปกติเลย
จริงเป็นมืออย่างนี้
เป็นมือแบบนี้
นะครับ
เลย
ใช่ไหม
โดยการที่เราจะดูนะครับก็ดูข้างนอกได้เพราะในจอ
เหมือนที่บอร์ดแบนเลยอะ
ด้านข้างตัวนี้จะมีอยู่จอสัญญาณอยู่นะครับ
ปากกาที่บอร์ดแบนมีเป็นไลท์
อ๋อ
อ๋อหน้าว่าง
สีชมพูสีขาวแก้มได้
เราเราจะรู้ข้างหน้าเล่นอะไรก็คือดูจาก
เออเออเออเป็น
เหมือนกัน
จอนี้
ลูกกวาดเลย
ใช่ครับก็กด
ใช่
อืม
play ได้เลย เล่นได้เลย
เอาอะไรกด
นี้ต้องมี
มีสมุดครับ
รีโมทรีโมท
อยู่ในนี้
รีโมท อ๋อ
อย่างเงี้ยใส่แผ่นไม่ถูกต้องอ่ะมันบอกอ่ะ
นะครับ
อันนี้น่าจะเป็นเพราะไฟมาก
เป็นเพราะไฟไฟของ
เป็นเพราะไฟ
ไฟที่ไลฟ์มา
เอานี้สักคืนว่ะ
ยังไม่ได้เทส
เดี๋ยวลองเปิดอีก
อ๋อ
เอง
แผ่นหนึ่งดู
เอานี้สักคืนกดนู่นกดนี่ได้เลย
มันต้องมีมันต้องมี
ต้องเทสก่อน
มันต้องมีความคือม่วง
ใช่
รถนี้ต้องอยู่กับควาน
สีม่วง
อ๋อพี่เอาสายลงได้แล้ว
ถูกแล้ว
<laughs>
คุณครับ
มอม
หาดินแล้วปักนะ
มาหาดีแล้วปัก
อันอื่นไม่รู้ไม่แน่ใจ
มันต้องอยู่ที่ควาน
โฆษณาราหาดีแล้วปัก
เวลาเปิดปุ๊บกดตามปกติเลยเพลย์ได้เลย
แล้วทำไมอันนี้มันไม่ได้
น่าจะไฟแรง
น่าจะเป็นที่ไฟมากกว่า
อ่ะอย่างนี้
ต้องเช็ดถ้างั้นไหนลองแก้ม
ไม่ไม่
อ๋อไฟดับ
นะครับตัวตัดไฟครับ
เอาตัวตัดไฟ
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
ก็คือไฟแบบใช้ไม่ถึงหรือใช้ไม่พอมันจะ
น่า
อ๋อ
ตัดเอง
จะหรือไม่ก็คนถอดสายไฟข้างใน
จริงเหรอ
เหตุผลมีแค่นี้
อ๋อ
แต่ตอนนี้ไฟมาแล้ว
แสดงว่าต้องใช้ไฟเยอะมาก
กดอีก
สองร้อยยี่สิบโวลต์ขึ้น
อ๋อ
นี่ขนาดไฟอาคารนะมันยังไม่พออีกเหรอ
ตอนนี้มีแค่สองร้อยสิบโวลต์แต่พออยู่ใช้ได้อยู่
นี่แหละคือ
ข้อเสีย
รถเราเวลา ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ พอเราเอาไปใช้ต่างพื้นที่
ไฟ
ถ้าเขามีเวทีใหญ่หรือมีเครื่องปั่นไฟเราจะไม่มีปัญหามาก แต่ถ้าไปงานไหนแล้วเขาไม่มีเครื่องปั่นไฟหรือจ่ายไฟให้เราไม่พอคือเราจะใช้งานไม่ได้เลยภายใน
แล้วเราจะไปพ่วงกับไฟโรงเรียนอย่างเงี้ยพอเขาจะพอให้เราป่ะเนี่ย
ถ้าพ่วงโรงเรียนคือเวลาเขาจัดนิทรรศการใหญ่เขาจะมีเครื่องปั่นไฟทุกครั้งที่โรงเรียนส่วนใหญ่จะใช้เครื่องปั่นไฟเครื่องปั่นไฟ
มากเลย
เพราะไม่งั้นเราก็ต้องมาคอยกดอยู่แบบเนี้ยพอไฟตก สเกลตกเราก็ต้องมันจะดับเองทั้งหมด
แล้วเราก็ต้องกดแดงใหม่
ใช่แล้วก็ต้องกดใหม่
แดงไหมอืม
รถนี้มันใช้ไฟมากอ่ะ
สองร้อยยี่สิบ
เอาเข้าไปบ้าน
ใช้เต็มพิกัด